คือมันจะมีสองระบบ คือหนึ่งคือ ถ้า แสงแดดไม่มีเราก็ใช้ไฟฟ้าทดแทน เพราะว่ากล้วยนี่คือมันต้องอบตลอด คือถ้างั้นมันจะ ขึ้นรา
ก็คือเป็นนวัตกรรมซึ่งทำมาตอบโจทย์การอบกล้วยแท้จริงเลยก็คือต้องอบตลอดเวลาไม่งั้น
ตัวนี้ตัว ครับผม ครับผม
มันก็จะขึ้นรานะครับ
ครับผม
ครับ
คือตัวนี้คือระบบพลังงานแสงอาทิตย์ตัวนี้คือจะเป็นระบบของพลังงานแสงอาทิตย์คือตอนนี้แดดไม่มี
ครับ
ตัวนี้คือแบต
มันจะมาเก็บไว้ในแบตเตอรี่เหรอครับ
ตัว ครับคือตัวนี้นี่ถ้าเราเปิดไว้อย่างเงี้ยถ้ามีแสงแดดมาปุ๊บแบตเตอรี่มันจะขึ้นตรงนี้
ว่าอ๋อแดดเข้ามีการเก็บพลังงาน
ครับ จะมีการเก็บพลังงาน
ครับ
ครับ
อืม
แต่ทีนี้คือ ถ้าไม่มีแสงแดด เราก็ต่อปลั๊กไฟมาเสียบ
อ๋อใช้ปลั๊กไฟเสียบไฟบ้าน
เนี่ย ครับผมไฟบ้านติดตัวนี้
ครับ อ๋อครับ
คือเราต้องเสียบใช้ไฟบ้าน
ครับเราก็มาดูก่อนว่ามันมีแดดไหมถ้าไม่มีเราก็ไปเสียบ
ครับผม
อ๋อ ครับ
คือตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะถ้ามันมีแดด
ครับ
เราเปิดตัวนี้ไว้ มันจะชาร์จแบตเข้าตัวนี้เราจะเห็นได้คือมันเป็นกล่องแบต
ครับ ครับ ครับมันจะมีตัวเลขขึ้น
ครับมันจะมีเป็นขีดเป็นขีดเป็นขีดขึ้นมา
ครับ ครับ
คือตัวนี้นะ
ครับ
จะขึ้นมาเป็นขีดเป็นขีด
อืมครับ
ครับแต่พอดีตอนนี้แดดไม่มีเนาะ
ครับ
แดดไม่มี
มันก็จะไม่มีขีดนะครับสังเกตได้มันจะไม่มีขีด
ก็จะไม่มีขีดแบตเตอรี่ก็ไม่มีครับ มันจะ
ไฟจะไม่ได้เก็บไม่มีไฟในแบตเตอรี่
ไฟจะไม่เก็บในแบตเตอรี่นะ
ครับอันนี้การทำงานเราก็ต้องมาเสียบปลั๊กเอา
ครับเราต้องเสียบปลั๊กเอา
โอเค ครับ
ในแต่ละครั้ง
แล้ว โอเคแล้วพูดถึง ความประทับใจของนวัตกรรมตัวนี้อะครับแล้วอนาคตเราคิดว่าเราจะต่อยอดนวัตกรรมตัวนี้ยังไงหรือว่าจะมีการเพิ่มเติมอีกไหมครับหรือยังไง
คือความประทับใจนะคือความประทับใจของผมคือ ผมต้องขอขอบคุณทางกชเนาะและหน่วยงานวิจัยและกอ.รมน. ที่ให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาช่วยลด ต้นทุนในการผลิต ของการตะบ่อนกล้วยฉาบเนี่ยคือได้ตัวนี้มาเนี่ย คือต้นทุนเราก็ลดลงเยอะแต่เราผลิตตัวนี้ให้มันมากขึ้น เพื่อจะเพิ่มรายได้ให้สมาชิกในกลุ่ม
ครับ
ครับผม
แล้วอนาคตเรา อยากจะต่อยอดไปอย่างอื่นเอาใหญ่กว่านี้หรือว่ายังไงไหมครับหรือว่าอาจจะจำนวนเครื่องมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
คือ ในอนาคตเนี่ยคือผม คิดว่านะถ้าเป็นไปได้นะผมอยากได้ ตู้อบใหญ่กว่านี้เพราะว่าการกระจายสินค้าหรือการส่งของผมน่ะ มันไม่เพียงพออยู่แล้วตอนนี้ถ้าตู้ขนาดนี้นะ
คือความต้องการมันเยอะ
ครับผมคือความต้องการมันเยอะ
แต่กำลังการผลิตเราอาจจะยังน้อยอยู่
ครับผมเพราะว่าตลาดนี้คือผมไปส่งตามตลาดเนี่ย
ครับ
ในอำเภอดอนตาลอำเภอเมืองและอำเภอนิคมเนี่ยคือไม่เพียงพอไง
ครับ
ครับ
ตัวนี้ได้แจ้งกับทางนักวิจัยไหมครับ
ผมก็เลยว่า ก็แจ้งไปอยู่ครับแจ้งอยู่ครับ
แจ้งไปแล้วนะครับครับโอเคครับ นายก็หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ